ครับทอมาโซพยายามจะโต้ครับโอ้โหบวกด้วยขวาแล้วเจาะล่าง ยอดบัณฑิตทีบยัดเข้าไปรูปร่างใกล้เคียงครับคู่นี้
อือหือ
เกี่ยวแล้วฟันด้วยศอกแล้วเติมด้วยแข้งขวาเล่นด้วยนะครับวงในพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วสับล่าง
จับ โอ้โหแล้วจังหวะแกต่อยหมัดนี่ทำได้ดีครับ ยอดบัณฑิตเบียดเข้ามาแล้วถีบกระโดดเขาลอยใส่เลยครับแล้วมีศอกขวา
ไม่ท้อครับสับเข้าไปซ้ำดอกที่สอง ยังยืนอยู่ยังเดินโอ้ย้
ยอดบัณฑิต โอ ยแล้วดูครับลูกถีบของยอดบัณฑิตแกถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ
Fight Super Bonus
คุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับศึกมวยไทยความมันระดับโลกปาดแม็กซ์มวยไทย
มันนะคุณผู้ชมมวยของเราในวันนี้ โดยเฉพาะมนุษย์พ่อผมว่าต้องสะใจนะครับ สัปดาห์ที่แล้วไทยเราโดนมาเยอะ สัปดาห์นี้แก้แค้นผ่านไป หก ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้แค่หนึ่งเดียว Our last fight tonight, ladies and gentlemen, a war between Italy and Thailand.
คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับไทยเจอกับนักชกชาวอิตาลีครับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศอิตาลีสถิติการชกชกมา ยี่สิบสี่ ไฟต์ชนะ สิบสี่ ไฟต์แพ้ เก้า ไฟต์สังกัดค่ายสิทธิ์มนชัย
Introducing first our Italian warrior, fighting out of the blue corner tonight with a fight record of twenty-four professional fights, fourteen victories. Let's hear it for Tommaso Aloe.
เอาขอเสียงต้อนรับนักชกชาวอิตาลีหน่อย Ladies and gentlemen, introducing fighters in the blue corner, representing Italy, his trainer Sid Monchai. Let's hear it for Tommaso Aloe.
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เอาละครับและคู่ต่อสู้
แก้เขินแก้เขิน
คู่ต่อสู้ของครับนายมุมแดงตัวแทนจากประเทศไทยสถิติการชกชกมา ห้าสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์แพ้ สิบเจ็ด ไฟต์ครับ
แม่นี่ยังเขินอยู่เลยนะเนี่ย
เขินใช่ไหมเราแก้เขินให้
อุตส่าห์ให้ปรบมือแก้เขินยังเขินอยู่เลยเนี่ย Right, his opponent tonight in the red corner, a Thai warrior training out of Jamil Gym, a very good fighter with good professional record indeed.
Introducing his opponent in the red corner is holding professional records of fifty-seven fights with forty victories. He's training at Sit Jamil Gym. Let's hear it for ยอดบัณฑิต สิทธิ์เจเมียว
พ่อแม่พี่น้องเสียงหายไปไหน Ladies and gentlemen, your Thai representative ยอดบัณฑิตศิษย์เจ เหมียว
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่เจ็ดของรายการครับยอดบัณฑิตศิษย์เจ๊เหมียวนะครับจากไทยเจอกับทอมมาโซ อาโลเอจากอิตาลีครับหกสิบสี่กิโลกรัม
เมื่อคู่นี้เปิดตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับสำหรับโทมัสโซครับ
อือหือ โชว์หรือเปล่าครับ
อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่เดี๋ยวดูครับทุกอย่างไม่ได้ตัดสินกันแค่
แม่ <laughs>
แค่นั้นครับต้องบอกว่าอยู่ที่อาวุธมวยครับ
อ่า ใช่ครับ
รู้จักกับทั้งคู่กันก่อนครับทอมัสโซอาโลเอครับจากอิตาลีวัยยี่สิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ จากค่ายมวยสิทธิ์มนชัยจากกาญจนบุรีครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับยอดบัณฑิตศิษย์เจ๊เหมียวนายประดิษฐ์มาชื่นครับจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรปัจจุบันเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้น ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับชกมาสองครั้งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับ จากค่ายมวยศิษย์เจ๊เหมียวครับ รูปร่างส่วนสูงใกล้เคียงครับ แต่อายุนี่นักชกจากอิตาลีนี่ ยี่สิบเก้าปีครับ ห่างกันพอสมควร กระโดดมาไม่พ้นเชือกครับแต่ไม่เป็นไรครับ
อือหือ
ดูลีลาการไหว้ครูของนักชกจากอิตาลีก่อนครับ วันนี้ค่ายมวยสิทธิ์มนชัยส่งมาสองครับวิลเลียมวิปเปิลจากสหรัฐอเมริกานี่แพ้ไปหนึ่งแล้ว
อือหือ
ยังเหลือทอมัสโซครับ
มาดูครับว่าจะแก้หน้าให้กับ ค่ายมวยสิทธิ์บัญชัยได้หรือเปล่าครับ ยังคงเป็นครูสันสิทธิ์มนชัยนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับ ทอมมาโซครับ
เรียกเสียงฮือฮาตอนเปิดตัวไปแล้วครับเดี๋ยวดูกับลีลาสไตล์การชก จากค่ายมวยสิทธิ์มนชัยค่อนข้างที่จะชกอย่างดุดัน น่ากลัวอันตรายครับ เอาละครับ
ออกมารอเลยครับ นักชกจากอิตาลี ทอมมาโซครับ โอ้ยแม่ขอจับมือคู่ต่อสู้ครับแต่ทางฝั่งของยอดบัณฑิตนั้นไม่จับเลยครับ
โอ้
พยายามจะถีบซ้าย โอ้โหแล้วออกมาบู๊ดุเหลือเกินครับยอดบัณฑิต
มาครับทอมัสโซพยายามจะโต้ครับโอ้โหบวกด้วยขวาแล้วเจาะล่าง ยอดบัณฑิตทีบยัดเข้าไปรูปร่างใกล้เคียงครับคู่นี้
อือหือ
เกี่ยวแล้วฟันด้วยศอกแล้วเติมด้วยแข้งขวา
โอ้มาดุเหลือเกินครับยอดบัณฑิตปักศอกขวามาแล้วถีบซ้ายธรรมโช มาแล้วครับพยายามจะกระแทกมาซ้าย แต่เจาะล่าง
กับปั้นขวาครับล็อกกดแขน ขยับเบียร์ต่อครับหมูวีทีต่อทียอดบัณฑิตกระแทกกระแทกเลือกและวางด้วยแข้งขวา
เอาละครับแม่ มาจากค่าย สิทธิ์มนชัยมีเจาะยางคว้ากระจกแล้วครับนี่ครับแม่
เร่งเครื่องเยอะเกินไปหรือเปล่าครับยอดบัณฑิต
อือหือ
โทมัสโซ เบียดต่อครับโทมัสโซกับหมัดหนึ่งสองครับ
ต่อย
ซ้ายในโดนแต่ขวาไม่ถึง
ต่อยอย่างนี้นี่ขอลุ้น ซุปเปอร์โบนัสเลยครับ
หลังคู่เอกของเราต้องบอกว่ายังมันอยู่ครับ
นี่ครับความสนุกความมันนั้นไม่ได้ลดดีกรีลงเลยนะครับหลังคู่เอกโอ้ยหมัดหนึ่งสองของทอมัสโซ
นี่ครับซ้ายหน้ายอดบัณฑิตเด็กเพียงแค่สิบหกครับแต่ดูการออกอาวุธครับโอ้ยเจอหมัดอ้าวปักหลักบวกเลยครับยอดบัณฑิตโดนไป
โอ้ย อ่ามีสวนครับแล้วโอ้ยตวัดแข้งขวาและทีมซ้ายไว้ครับยอดบัณฑิตแม่ นักชกจากอิตาลีพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
โทมัสโซขยับครับแม่ยังไม่มีออกอาการครับกระแทกหมัดหนึ่งสองเจอทีมสกัด แล้วเจาะล่างหมัดมาเจาะล่างอีกอ้าวโดนแม่โดนขาไม่ดีครับ
โอ้ย นี่ครับสิทธิ์มนชัยของจริงมาแล้วครับ เจาะยางคว้ากระจกปักด้วยศอกแล้วล็อกล่าง อืมทอมัสโซ ขยับเข้าไป
โอ้ยหลุดครับเจอลงโทษครับ จังหวะเมื่อคู่นี้ ยอดบัณฑิตกำปั้นหนึ่งสองเบียดต่อ กระแทกหมัดเลือกเลยครับแล้วหัวได้แข้งขวา
ทอมัสโซต่อยหมัดหนึ่งสอง พยายามจะหาจังหวะเจาะล่างเหมือนกันครับทอมัสโซ
โอ้ยแล้วตีจิกเข้าที่ต้นขาครับ
อืม ทำได้ดีเลยครับนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสอง ขยับมาแล้วเจาะล่าง
โอ้ยแล้วเสียบซ้ายครับโทมัสโซนี่ครับยอดบัณฑิตเอาคืน เด้งตีเข้าที่หน้าท้องครับ โทมัสโซขยับเบียร์เตะไปที่พับใน ดูครับยอดบัณฑิตเร่งเยอะเกินไปครับในช่วงต้นครับมาผ่อนเกมบ้าง
พยายามจะสวนด้วยหมัดหนึ่งสองครับยอดบัณฑิต ธรรมโชเบียดเข้ามาหมดยกที่หนึ่งครับ
สถานการณ์และโมเมนตัมของคู่นี้ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีครับท่านผู้ชมครับ ต้นยกยกให้กับทางด้านยอดบัณฑิตแต่ปลายปลายครับ ทางด้านโทมัสโซต้องบอกว่าเร่งเครื่องกลับมาได้ดีนี่ครับทักทายด้วยยอดแม่ถีบยอดอกกระเด็นกระดอนเลยครับ
จังหวะที่จะขอจับมือนะครับแม่แล้วหลังจากนั้นนี่มาเป็นชุดเลยครับยอดบัณฑิตแต่ช่วงปลายปลายนี่ทอมัสโซนั้นเล่นงานฐานล่างจนสะดุ้งเหมือนกันครับมาว่ากันต่อกับยกที่สองครับ
อ้าวขยโยกขยเยกแล้วครับเจอเตะเข้าที่พับนี่ครับ
โอ้ย ระวังล่างโดนบนระวังบนโดนล่างเลยครับแม่พยายามจะโต้พยายามจะสวนด้วยเข่าครับ
ยอดบัณฑิตหัวด้วยซ้ายหน้าแก้สถานการณ์ครับโอ้ยเกี่ยวล็อกตัดล่างไม่ลงครับ
อืม ยอดบัณฑิต ขยับมาทอมัสโซเบียดเข้าไปพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองครับ
ทีบสกัดเอาไว้ครับโอ้ย
อ่านี่ครับหลุดหลวมไม่ได้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเดินมาโดยไม่มีลูกนำนี่โดนเลยครับโอ้ยพยายามจะสวนด้วยหมัดขวา
มาครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาซ้ายต้นขาซ้ายครับ โทมัสโซโอ้ยอ่าครับตอนนี้ เดินขยับเบียดบ้างครับยอดบัณฑิตเจอศอกขวา
โอ้โหนี่ครับหลุดหลวมไม่ได้ครับ ยอดบัณฑิตพยายามจะเบียดเข้ามาพยายามวางแข้งขวาโทมัสโซ คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับโทมัสโซ
อ่าแต่ล็อกนี่ครับไปหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับ โทมัสโซโอ้ยหิรันบนแผ่นดิน ไม่ถึงครับและทีบไว้ตัดล่างเลยไม่ลงอีกแล้วครับโทมัสโซขยับเบียดฟันด้วยศอกขวา และแทงซ้าย
โอ้โหดูครับวงในก็มีโต้ครับนักชกจากอิตาลี เป็นฝ่ายเบียดเข้ามาเจอแข้งขวาของยอดบัณฑิตแม่ยอดบัณฑิตเจอหมัดนี้น่าสะบัดไปเหมือนกันครับ
โอ้ยเอาละครับเกาะในเด้งตี การแยกมาเริ่มทำได้ดีครับ
โอ้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับนี่ครับปั่นล่างปั่นล่างเลยครับ เจาะยางคว้ากระจกของทอมัสโซต่อยหมัดแล้วเจาะล่างเจาะล่างแล้วต่อยหมัดโอ้แล้วขวางหน้า
โอ้โหแล้วดูครับเสียบในก็ได้ครับ
อืม ยอดบัณฑิต พยายามจะไม่หนีครับเจอหมัดเจอศอกอีกแล้วครับพยายามจะล็อกในแล้วฟันด้วยศอกขวา ทอมัสโซไม่สนครับ
โทมัสโซนี่ครับเตะตีจิกแล้วแทงซ้ายและเจอทางด้านยอดบัณฑิตตัดล้มลงไป
โอ้โห เดี๋ยวก็มายอดบัณฑิตเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาบ้างครับเจอหมัดหนึ่งสองล็อกในแล้วเสียบด้วยซ้าย
คู่ขี้ครับคู่นี้ อ้าวอีกแล้วครับ อ้าวออกเมื่อไหร่นี่ออกอาการทุกทีครับ
โอ้พยายามพยายามจะเจาะล่างนี่ทำได้ดีครับทอมัสโซ
โทมัสโซ ขยับมายอดบัณฑิตเจอจับล่าง โทมัสโซพยายามจะเติมด้วยหมัดหนึ่งสองครับ ยอดบัณฑิตถีบซ้ายแล้วถีบขวา โอ้โหโดนล่างอีกแล้วครับ
นี่ครับจังหวะต่อยหมัดแล้วก็วางแข้งของโทมัสโซนั้นทำได้ดีแต่วงในนี่ครับแม่ยอดบัณฑิตนั้นตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
หมดยกที่สองครับ มาครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายของคู่มวยสุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โหดุเดือดจริงๆครับยอดบัณฑิตศิษย์เจ๊เหมียวครับนักชกจากไทย กับทางด้านโทมัสทอมัสโซครับจากอิตาลี
อืมฮึ
ดูครับทีบและมีรันม้วนแผ่นดินไม่ถึงโทมัสโซพยายามจะคืนด้วยหมัดครับ ต้องบอกว่าโดนเตะตัดล่างไปบ่อยๆนี่ออกอาการแล้วครับทางด้านยอดบัณฑิตแต่ดูครับวงในเช่นกันครับยอดบัณฑิตพยายามจะเอาคืนด้วยวงในแบบนี้แหละครับ
อืมมีดีกันคนละอย่างครับ
โอ้
ฝ่ายแดงนั้นมีวงในในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนั้นมี เตะขาต่อยหมัด ว่ากันต่อครับโอ้พยายามจะเล่นงานฐานล่างยอดบัณฑิตบล็อกในตีตี
โทมัสโซพยายามจะสู้ในครับ ไม่ใช่ของถนัด เดินลุยครับนี่ครับแยบแล้วก็สับล่าง ไม่เล่นด้วยนะครับวงในพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วสับล่าง
พยายาม โอ้โหแล้วจังหวะแกต่อยหมัดนี่ทำได้ดีครับ ยอดบัณฑิตเบียดเข้ามาแล้วถีบกระโดดเขาลอยใส่เลยครับแล้วมีศอกขวาแม่มาเป็นชุดเลยครับ
โอ้ยอดบัณฑิตพยายามจะเกาะในครับติดเร็ว แล้วถีบไว้ โทมัสโซ วงในขวางหน้าพยายามจะดันออกมา เจอศอกเลยครับ
โอ้ ขยับมาแล้วน็อกตีโอ้จังหวะเด้งเข่าของยอดบัณฑิตทำได้ดีครับ อ่า ธรรมโซ พยายามจะเจาะล่างยอดบัณฑิตคืนด้วยแข้งขวาแล้วต่อยหมัดล็อกในมีศอกขยับหลุยเป็นชุดเลยครับวางแข้งขวาสวยครับแม่ ได้ทีเอาใหญ่เลยครับ
โอ้ โทมัสโซต้องตั้งหลักให้ได้ก่อนครับ ยอดบัณฑิตติดตัวเร็วเหลือเกิน ฝันด้วยศอกขวาเอาครับโทมัสโซคืน ล็อกแล้วแทง ยอดบัณฑิตพยายามจะเร็วขึ้นครับติดตัวอีกแล้วครับ ไม่ปล่อยให้ทางด้านโทมัสโซนี่ติด ต้องบอกว่าไม่ให้วางแข้งเลยครับ
อืม พยายามจะเบียดตลอดเลยครับ ยอดบัณฑิตยกนี้ทำได้ดีครับ
โอ้ยเตะไปที่ต้นขาโทมัสโซซ้ำเข้าไป
ยอดบัณฑิต
โอ้ยออกอาการก็จริงครับแต่ดูครับยังทนได้
อ่า ประเภทอ่อนนอกแข็งในแล้วครับยอดบัณฑิตแม่โดนโดนปั๊บแกคืนนะแข้งซ้ายแข้งขวา แล้ววงในจับมาเสียบ พยายามจะเบียดเข้ามาเจอหมัดหนึ่งสองแล้วเจาะล่างอีกแล้วครับทอมัสโซ
โทมัสโซพยายามจะคีบคอเด้งตีครับ กรรมการแยกออกมา
อ่ะ อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับแม่ ยอดบัณฑิตยังคงเบียดเข้ามาทอมัสโซพยายามเจาะล่างแต่ยอดบัณฑิตคืนแข้งขวาต่อยหมัดแล้ววางแข้งขวา อ่า
รู้ทันครับโอ้ยแล้วเข่าลอยเลยครับ กรรมการพยายามจะแงะออกมาในช่วงปลายยกครับ
อืม
โอ้
ยอดบัณฑิตเบียด ทอมัสโซพยายามเจาะล่างยอดบัณฑิตคืนด้วยแข้งขวา ขยับมากระโดดเข่าลอยใส่เลยครับแม่เสียบด้วยเข่าขวาแล้วล็อกใน
ทอมาโซ
อืม
ไม่ท้อครับสับเข้าไปซ้ำดอกที่สอง ยังยืนอยู่ยังเดินโอ้ย้
ยอดบัณฑิต โอ ยแล้วดูครับลูกถีบของยอดบัณฑิตแกถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ อ่าไปขยับเข้ามา
ทอมาโซเน้นไปที่ต้นขาซ้ายครับ ยอดบัณฑิตหวด และทีบสกัดไว้ครบสามยกแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่มวยปิดท้ายรายการในค่ำคืนนี้ครับ สุดยอดทั้งคู่ครับ ไทยกับอิตาลีครับดูครับติดติดตัวครับคีบมาแล้วเสียบขวา จะซ้ำเข้าไปอีกดอกครับโอ้โหวงใน
อืม
ต้องบอกว่าทีมงานครับแก้เกมได้ดีครับยืนวงนอกเจอแข้งครับแล้วดูครับเข็นติดเชือกแล้วเด้งตี ฟันด้วยศอกขวาครับยอดบัณฑิตต้องบอกว่าเร่งเครื่องแบบนี้ครับไม่ไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ออกอาวุธเลยครับ ฟันด้วยศอกขวาทางด้านโทมัสโซพยายามจะคืนครับดูครับจังหวะเข่าลอย โทมัสโซพยายามจะหวดแต่เจอถีบครับ โอ้โหล้มขมำไปครับอ้าวครับไปบนเวทีดีกว่าครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, let's see if the fighters are deserving of the bonus or the super bonus.
สนับสนุนโดยอาหารเสริม โอ เอ็ม จี Super Bonuses for Blue and Red Corner อาหารเสริม โอ เอ็ม จี
Both fighters taking home ten thousand baht super bonus each.
เอาละครับและผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action and the winner is Red Corner ยอดบัณฑิตศิษย์เจเหมียว
Fight Super Bonus.